แหวนสีส้มแหวนแห่งความโลภนะครับ เออคนดูแลคือตัวอะไรสักอย่างนี่แหละ เป็นแหวนแห่งความโลภสามารถสร้างเอ่อสิ่งที่ตัวเองฆ่าได้นะครับ คำขานของแหวนนี้คือโลภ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 ข้าอยากได้ข้าต้องการข้าต้องได้ข้าต้องได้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 
The power battery should be housed in the temple over there.
ได้
I hope we're not walking. I hate walking.
นั่นนะครับพลังของ แหวนลำนี้
Let's find Larfleeze and get off this stupid planet!
เป็นแหวนแห่งความโลภนะครับ
Stupid planet.
ให้คนคิดว่าคุณอยากแย่งขนมจากน้องคุณไปเองแล้วก็กินขนมของน้องคุณไปแล้วคุณก็จะได้ขนมมานั่นเอง เก็ตยังแน่พลังแหวนลำนี้ เป็นแหวนที่มีคุณภาพดีนะครับ คุณอยากคุณอยากคุณอยากทำอะไรคุณก็ทำได้ คุณอยากกินอะไรคุณก็กินได้โดยไม่สนที่หน้าชาวบ้านชาวช่องเขา แล้วคุณก็จะไปแบ่งของให้ใครเลยสักคนหนึ่ง ดีมากๆ เออ เออขอพิพากษา บินไปเลยครับ เป็ด ขนลุก กีนเทิร์นเกมนี้มันเร็วจริงๆเลย จะทำงี้กับฝัดได้ไงฮะ โอ้ เออ แปลกๆไม่มีพลังอะไรเลย เออ ตอนนี้ตัวที่ใช้ประโยชน์ได้มีไม่กี่ตัวครับ สุดยอดไปเลย เฮ้ย ชีวิต นี่แหละครับประวัติที่ต้องการ ไปเร็ว ตอนนี้คนที่พึ่งได้ก็มีแค่กันดี้กับกิเลนเทิร์นครับ หมดหวังนะครับงี้ เจาะ กันดี้มานี่หน่อย โอ้ไม่นะ โดนลึงไปแล้ว อะไรนั่นนะฮะ โอ้น้ำ
Wow, that's just what we need. Grundy's smarter than he looks.
Oh, don't cover a judge by its book.
อยากลองนิดนึงครับ ทำได้ไหม ไม่ได้ฮะ ต้องใช้กันดี้ ใช้แบ็กแมนครับ มันทำอะไรได้ปะ
You're just so
โอ้
frustrating.
Yes. Well, anyway, we should look around for a way to get inside the temple.
ตูม โอ้ เอ้ยเร็ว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  อีกดอกสีฟ้าอยู่ไหนนะฮะ เครื่องตัดหญ้า เลื่อยเลยครับพี่ ผมให้เลื่อย พังจนได้ โอ้ อ้าว ล่วงมาแล้วเต๊ะ โอ้ หน้าลิง
I don't see Larfleeze.
All the same, I bet that statue is our way into the Orange Power battery chamber.
We'll need to bribe the statue with something.
Bribe the statue?
อืมกระโดดกระหลังได้ด้วยแฮะ เพิ่งรู้นะเนี่ย เวฟเลยครับพี่ เล่นมากทุกคนทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ยฮะ กันดิ เคลียร์ฟิ อ่า แล้วตู่ก็ใช้ตู่อะไรทำลายมันวะ แหวนสีเขียวก็ใช่ว่าทำลายได้สักหน่อย เห็นไหมมันทำลายได้เนี่ย ยา บ้า โคตรคงกระพัน คืออะไรครับพี่ เออ งัดปัดออกมา
Thank you for saving me from a vicious ensnarement, fellow crime fighter.
ไม่ต้องขอบคุณ พูดดู บังเอิญ ถ้าขอบคุณก็เอาเงินมาให้ผมป่ะ ผมก็เป็นปลื้มมาก ลงทุนโคตรๆโอ้ย กันเด้เคลียร์เฟ่โอ้ที่เหลือมึงจะมาทำไมเนี่ยฮะ เกะกะจริงๆเลย ไปไกล ขอเกาหูแป๊บหนึ่งนะ คันหู เกือบตกไหมล่ะ มากี่บอลน่ะ ฟ้า ป้อม ม่วง ฟ้า ป้อม
Even the statues here are greedy? That's so... so... so!
Yeah, yeah, Wonder Woman angry. Grundy get it.
โอ้ ฟางต่อครับ ทำเป็นบันได ไม่น่าใช่บันไดพัดลมมากกว่า เออ สีชมพู สีส้ม สีเขียว แดง สีชมพู สีส้ม สีเขียว สีแดง
Ha! Now I know what to get a statue for its birthday.
Oh, wow! You have birthday parties for your statues, too?
Uh, what?
There. That handle inside the statue's mouth.
เปิดปากมา อะไรนะ โอ้โห แหวนเพียบเลย แหวนหรืออะไร เงินเหรอ ชีวิตกูทำคนเดียวหมดเลย พวกรับประโยชน์ โอ้
Okay, we'll distract Larfleeze while Hal steals a lantern.
His greed makes him pretty unstable.
Ugh, too much talking! Let's do this already!
Give me Green Lantern.
And you'll help us?
No, I just want Green Lantern. Also, empty your pockets.
โอ้ my god
There's nothing in my pockets.
Then, give me your clothes. I know you don't want to trade with
เฟกครับพี่
me. You're thieves. Thieves!
อ้าวมาพูดด้วยตัวเองแล้วเหรอฮะ ลากระจอก อ้าว โอ้ลุมกระทืบบ้าน ง่ายดีนะ
No matter. I'll take you out myself.
Larfleeze, please! This fighting is meaningless.
You're meaningless! Are you touching my stuff over there? Stop touching my stuff!
เอ้ย อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
You swore you wouldn't come back here, Green Lantern.
โอ้ ขนาดคนวันกันได้ยังนอนครับ เดี๋ยวลงไปก่อนนะ
Are you touching my stuff over there? Stop touching my stuff!
อะไรวะนั่นน่ะ เฮ้ย
What is that? I want it! It's mine! Ah! That hurts! Where'd the shiny go? I want more boom boom shiny. Ah! That hurt! <sighs> Okay, so you want to talk?
เฮ้อ
Let's talk.
ค้อนค้อน
You can't beat me! The orange light defeats all.
โอ้ยมันเจาะเกาะเข้าง่ายๆเลย โอ้ บนพลังงาน ก็เห็นมากไม่เข้าครับ โคตรถึก เฮ้อ นี่คือโล่ที่แข็งแกร่งของข้า มันเรียกว่าโล่กลมครับ โอ้ย ชนะแล้วโอ้ย เร็วอีกแหละ ยังไม่ได้ฟ้าเฟดเลย ตายแน่ลาฟิต ดูพลังแห่งแหวนสีเขียว ข้าขอปริญญาตนแห่งกีแลนเทิร์น
Here you go, Larfleeze.
จงฟางอะไรสักอย่างขึ้นมา
A present from the Green Lantern Corps.
What's happening? What have you done?
ตบมันเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพระเจ้า ตบมันกระทืบมัน เออนอนเลย
I don't think this bargain is going to work. We'll leave.
No. You need to pay me for my time. I'll take Green Lantern as payment.
Oh, okay. We'll be going.
Greed. I'm not used to people giving me what I want. Wait, I want more! Oh. What? No fair!
ไม่ได้สักอย่าง เอ้ยหาวเร็วเนี่ยเอ้ย โดนเป็ดย่างฉันได้